แดงครับ
ปีก็มา
แดงอยู่นะ
แต่ตรงนี้ตีนาเลย
ตรงนี้ ตี แดงปีแล้วนะ ผมว่าหวานนี่ปาดแดงโอ้โห มันตุ้มแดงดีอย่างแรงเลย แต่หมายนะผมมี
เราเอามาได้ครอบครัว
นี่ เราสามารถ
อ๋อ
ตั้ง
เกษตรกรที่บ้านสวนใต้จังหวัดสงขลา เลี้ยงชันโรง 80 รัง และผึ้งโพรง 60 รังมานานกว่า 2 ปี โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทำรัง และล่อแมลงจากธรรมชาติมาอาศัย เลี้ยงง่าย ไม่ต้องให้อาหาร ช่วยผสมเกสรพืช เพิ่มผลผลิต และรักษาสมดุลธรรมชาติ น้ำผึ้งชันโรงขายได้กิโลกรัมละ 1,000 บาท ผึ้งโพรง 500 บาท พร้อมขายรังชันโรงรังละ 300 บาท สร้างรายได้ปีละเกือบแสนบาท และตลาดยังมีความต้องการสูง
พรุ่งนี้ตัวใหญ่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ ไง นี่
ตัวใหญ่ประมาณ
เนี่ยข้าวมาลั่งนั้น ผมตั้งไว้เป็น2 ปีตอนนี้ผมกับลั่งโอ้ ไม่อยู่ อะไรมันเป็นติดหมาย หมายถึงเอาออกไปเดียว อะไรมันเป็นติดหมาย หมายถึงเอาออกไปเดียว
พอได้มากเลยนี่ก็ดูจะดี
ตอนนี้เป็นปลาแดงผมมาได้ดูกันใจ จากเครื่องดูดเครื่องจากเครื่องออกซิเจนสาร ตั้งโอ้ตั้งสองนั่งนะ ไม่ได้นั่งนะ แต่หญิงมันเป็นทางฟ้าของมัน ยังคนดูขึ้นเป็นจันทร์ ต่อไปนี้ก็